วันที่สองนะครับ เราไปทำงานอีกแล้วนะครับ เราไปทำงานไกลอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ข้างข้างฝนตกนะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ มืดอยู่นะครับข้างหลัง ไปเราไปดูกัน ตอนนี้ถึงเรือแล้วนะครับ อากาศก็ ชื้นนะครับ อ่าไม่รู้จะ ทำได้หรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ เวลาพักเที่ยงกินข้าวแล้วนะครับ นี่ครับเนี่ยข้าวของเรานะครับ ชีวิตคนทำหากินก็แบบนี้เลยนะ ง่ายๆง่ายๆใส่ถุงก็กินแล้วก็ทิ้ง ง่ายๆนะครับ ไปไปกินกัน
อย่ามาไปเลย
นี่นะครับกินข้าวก็
เยี่ยม
มีแกง
เยี่ยมมาเราเลยสังหาแก
แกงไก่นะครับ แกงไก่
หนูไปดูเลย
ไก่ผักเผ็ดนะครับนี่ก็
Bé thắt môn là gì môn là mày cao nhỉ?
หนูไปดูเลยสังหา
นี่ก็เพื่อนเรานะครับ
หนูชักล่อรักสังหาเลย
แกงไก่แกงหมูนะครับ ก็กินกันแบบนี้นะครับ
Nhậu nhậu đi thì ta ra gì môn vô nhậu.
ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
Tụi mẹ nó mới
ชีวิต ชีวิตคนทำหากินก็แบบนี้แหละ กินที่เรือนอนที่เรือทำงานที่เรือนะครับ
Mang về giang này
เนี่ยครับ
Khana đâu, khana đâu. Xém đi về, xém đi về. Rồi trả lại.
กินกินข้าวเสร็จแล้วครับ นั่งบางคนก็นั่งพักผ่อนเราก็นั่งเล่นเกมครับสักพัก
Tại mó.
ชั่วโมงหนึ่ง
Ok té
บ่ายก็ทำงานต่อนะครับ
đây tập lệ
Mấy sao một.
ชีวิตสนุกสนาน นะครับ
Tôi trả thế nhở.
ทำไปกินไปสนุกสนานนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ แดดร้อนก็
Mày bây giờ lời
ทำงานง่ายนะครับ
nhậu muốn lời
Mà lơi thì khép bò lơi.
về mà cho ra mà lời bên đó này khác lại
นี่นะครับกำลัง
mà lời
จะเล่นเกมกันอยู่นะครับ
nhậu
ขอตัวเล่นเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวบ่ายโมงก็
nhậu.
ทำงานต่อนะครับบ่าย ถึงเวลาทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ทำงานขอไปซื้อเครื่องดื่มก่อนนะครับ เครื่องดื่มคาราบาวก่อนนะครับ เราจะได้สดชื่นขึ้นมาหน่อย นี่นะครับ ไปเราไปซื้อคาราบาวกัน มาแล้วนะครับ เฮ้ยคาราบาวนะครับ สามารถสปอนเซอร์ได้นะครับ <laughs> นี่นะครับคาราบาวเป็นไงกินทุกวันนะครับ ของเขาดีนะครับ อร่อยอร่อย สำหรับคนทำงานนะครับ ถึงเวลาทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับต้องทำซอกนี้นะครับ เสร็จ เสร็จไปหนึ่งวันแล้วนะครับ วันนี้วันที่สองก็งานเสร็จแล้วนะครับ จะกลับบ้านแล้วนะครับ เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ รอรถลูกพี่อยู่นะครับ เตรียมตัวจะกลับบ้านไปกลับบ้านกัน เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะ บ้านแล้ว
เน็ตไม่ได้ไหม